สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนู ตอนนี้เราก็มาถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วนะคะ แม่หมอคิดว่าทุกคนก็คงรอฟังอยู่เนาะว่าดวงส่งท้ายปีเดือนธันวาคมเนี่ยดวงของชาวราศีธนูเป็นยังไงบ้าง แม่หมอจับไพ่ให้เรียบร้อยแล้ว สิบ ใบนะคะ เท่าที่ดูเนี่ยแม่หมอต้องขอแสดงความยินดีกับชาวราศีธนูด้วยนะ เพราะว่าชาวราศีธนูเนี่ยดวงดีส่งท้ายปีเลยนะคะ ทั้งเรื่องงานเรื่องเงิน ส่วนเรื่องความรักเนี่ยแม่หมอขออนุญาตจับแยกลองไปดูคลิปความรักนะคะ จะเป็นคลิปความรักรายปักษ์ลองไปดูกันนะคะ อันนี้เป็นดวงภาพรวมก่อนเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องสุขภาพ แม่หมอมองเห็นนะคะ ชาวราศีธนูคุณได้ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นไพ่ Eight of Pentacles นะคะ เป็นไพ่แปดเหรียญนะคะ ไพ่เหรียญเนี่ยคุณขึ้นเป็นไพ่ใบแรกเลย ประกบกับไพ่งาน Three of Wands นะคะ นั่นหมายความว่า ความเฮงความปังเรื่องเงินเรื่องงานเนี่ยมันอยู่กับตัวคุณแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันเลยว่าทำไมแม่หมอถึงเรียกว่าดวงดีส่งท้ายปี เอาเรื่องงานก่อนนะคะ เรื่องงานเนี่ยที่ผ่านมาแม่หมอมองว่าคุณก็เหนื่อยเนาะ มีความแบบเรียกว่าต้องต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคเยอะในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทีมงาน เรื่องเอ่อหุ้นส่วน เรื่องถ้าใครทำงานประจำเนี่ยก็เรียกว่ามีความต้องฝ่าฟันบุกบ่าฝ่าฟันงานที่ได้มาเนี่ยมันไม่ใช่งานง่ายปิดยอดขายยากอะไรประมาณแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเดือนธันวาคมนี้นะคะ การติดต่อเจรจาค้าขายของคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะไปติดต่อกับลูกค้า ติดต่อกับ หุ้นส่วนอะไรแบบนี้การเจรจาของคุณเนี่ยมันจะนำมาซึ่งเงินทองให้กับคุณนะคะ ชาวราศีธนูทุกคน เอ่อ เดือนนี้การงานดีนะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยหากใครที่ไปสมัครงานไว้ แม่หมอคิดว่าน่าจะมีข่าวข่าวดีเข้ามานะคะ เร็วๆนี้อาจจะเป็นธันวามกราเนี่ยคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้งานใหม่ ซึ่งเป็นงานที่ดีนะคะ คุณลองดูละกัน นอกจากเรื่องงาน ไปสมัครงานแล้วเนี่ย หากใครชาวราศีธนูท่านไหนเนี่ยมี plan ที่จะเปิดธุรกิจใหม่ ร่วมหุ้นลงทุนกับเพื่อนฝูงหรืออะไรอย่างเงี้ย แม่หมอคิดว่ามันจะเป็นจังหวะที่ดีในช่วงสิ้นปีและต้นปีนี้นะคะ คือสรุปเลยเนี่ยเรื่องงานเนี่ยมันค่อนข้างดีนะคะ ชาวราศีธนูเนี่ยจะมีข่าวดีเรื่องงานเข้ามาให้คุณ ไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือว่าจะเป็นคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ มันจะมาจากความสามารถของคุณกับจากเพื่อนฝูงแนะนำจากการติดต่อสื่อสารนะคะ จากคำพูดของคุณกับจากการเจรจาของคุณเนี่ยจะมันนำจะนำพามาซึ่งความสำเร็จในด้านของการงาน ส่วนเรื่องการเงินนะคะ ที่ผ่านมานะคะ Queen of Pentacles ขึ้นตรงนี้นะคะ แม่หมอคิดว่าคุณหมุนเงินเหนื่อยนะคะ เรียกว่าคุณมีปัญหากังวลเรื่องค่าใช้จ่าย สมมุติคุณมีรายรับเยอะ Queen of Pentacles เนี่ยเป็นไพ่เหรียญที่เยอะนะคะ แต่ มันอยู่ในตำแหน่งตรงนี้แม่หมอคิดว่าคุณน่าจะกังวลเรื่องค่าใช้จ่าย คือสมมติคุณรับมาแสน คุณก็มีเกณฑ์จ่ายออกไปเกือบแสนอย่างเงี้ย คือแทบจะรายรับรายรับกับรายจ่ายเนี่ยมันเทียบเท่าเสมอกันเลย คือ คือคุณก็มีความกังวลวิตกกังวลว่าการหมุนเงินของคุณเนี่ยมันจะสภาพคล่องเนี่ยมันจะดีไปถึงเมื่อไหร่นะคะ แต่ในเดือนธันวาคมเนี่ยคุณได้ไพ่เงินขึ้นกับตัวนะคะ ชาวราศีธนูเนี่ยจะมีเกณฑ์มีเงินให้คุณจับจ่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ เลขแปดเนี่ยมันหมายถึงการขยับขยาย แสดงว่าเงินที่คุณได้มาสมมติเมื่อก่อนคุณเคยได้เดือนละแสน เดือนนี้มันอาจจะเพิ่มมาเป็นแสนสองแสนสาม คือมีการขยับขยายเรื่องเงินจากอะไร ไพ่ประกบก็คือไพ่งานนะคะ จากการงานนั่นเอง แสดงว่างานอ่ะคุณอาจจะมีการต่อยอดการงานของคุณ เช่น เปิดสาขาเพิ่มหรือทำธุรกิจต่างหากเพิ่มเติม เดือนนี้ถ้าคุณไปทำอะไรที่เป็นแบบของจุกจิกขายของเล็กๆ พวกอะไหล่รถยนต์หรือพวกน้ำดื่มหรือพวกอะไรที่เป็นสินค้าที่ไม่ใช่ชิ้นใหญ่อะนะคะ แม่หมอคิดว่ามันจะสร้างรายได้ให้กับคุณเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นเนี่ยมันเป็นไพ่เพิ่มพูนนะคะ ขยับขยายเพิ่มเติมเงินเพิ่มขึ้น ขอแสดงความยินดีกับชาวราศีธนูด้วยในเรื่องของการงานการเงินนะคะ ส่วนในเรื่องสุขภาพเนี่ยแม่หมอต้องขอเตือนนิดนึงนะคะ คุณได้สิบดาบนะคะ ชาวราศีธนู คุณต้องระวังปวดหลัง ปวดข้อเข่าปวดขานะคะ กระดูกและฟันนะคะ ทั่วร่างกายเลย แม่หมอแนะนำนิดนึงนะคะ อยากให้ชาวราศีธนูเนี่ยไปทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาล ทำบุญให้กับผู้ยากไร้ ทำบุญเกี่ยวกับแบบบริจาคเงินให้กับคนที่เขาไม่มีเงินในการรักษานะคะ เอ่อ ไปโรงพยาบาลเจาะเลือดทำฟันก็ได้นะคะ แต่แม่หมอคิดว่าทำบุญบริจาคกับโรงพยาบาลเนี่ยจะตรงดวงมากกว่า คุณลองไปทำบุญดูนะคะ แม่หมอกังวลเรื่องเอ่อสุขภาพของคุณ คุณอาจจะมีอาการเจ็บป่วย ป่วยแบบเหมือนป่วยออดๆแอดๆ หรือมีเกณฑ์ล้มป่วยเข้าโรงพยาบาลได้นะคะ คุณต้องระวังนิดนึงนะคะ ชาวราศีธนู เรื่องงานดีเงินดีแต่สุขภาพเนี่ยพึงระวัง รวมถึงอุบัติเหตุด้วย ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุทางรถยนต์ คุณขับรถเนี่ยต้องขับรถด้วยความระมัดระวังนะคะ ไม่ประมาท เพราะว่าดวงของคุณเนี่ยเท่าที่แม่หมอดูเนี่ย อืมดวงเรื่องอุบัติเหตุและการเจ็บป่วยเนี่ยมันอาจจะค่อนข้างรุนแรงในเดือนธันวาคม ถึงแม้เรื่องงานเรื่องเงินจะดีแต่ความแบบเรียกว่าความเจ็บป่วยของเราหรืออุบัติเหตุเนี่ยประมาทไม่ได้ ยังไงก็ตามเนี่ยดวงดีขึ้นแล้วชาวราศีธนูเรียกว่าดวงดีรับสิ้นปีเลยสวนกระแสกับคนอื่นนะคะ ยังไงก็ตามเนี่ยขอให้ชาวราศีธนูทุกคนเนี่ยพึงระวังในการใช้ชีวิตทำบุญบริจาคตามที่แม่หมอบอกนะคะทำบุญกับโรงพยาบาลแล้วจะทำให้การงานการเงินของคุณและอุปสรรคในชีวิตเนี่ยน้อยลงขอให้ดูแลรักษาสุขภาพโชคดีกันทุกๆคนค่ะ ขอบคุณค่ะ